ททท.สำนักงานขอนแก่นชวนร่วมประเพณีสงกรานต์อีสานดั้งเดิมวัดไชยศรี วันที่ 13-16 เมษายน 2566 ณ วัดไชยศรี บ้านสาวัตถี ตำบลสาวัตถี จังหวัดขอนแก่น การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท.สำนักงานขอนแก่น ชวนร่วมประเพณีสงกรานต์อีสานดั้งเดิมวัดไชยศรี ประจำปี 2566 วันที่ 13-16 เมษายน 2566 ณ วัดไชยศรี บ้านสาวัตถี ตำบลสาวัตถี จังหวัดขอนแก่นประเพณีสงกรานต์อีสานดั้งเดิมวัดไชยศรี เป็นประเพณีสำคัญที่จัดขึ้นเป็นประจำต่อเนื่องทุกปี ในปี 2566 นี้ หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยโดยททท.สำนักงานขอนแก่น ร่วมสนับสนุนการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เพื่อสืบสานรักษาอัตลักษณ์ของท้องถิ่น เพื่อต่อยอดคุณค่าวัฒนธรรมประเพณีในชุมชนให้ยั่งยืนกิจกรรมในครั้งนี้จะเริ่มต้นขึ้นในวันที่ 13-16 เมษายน 2566 มีกิจกรรมการก่อพระเจดีย์ทรายโดยชุมชนและวัดไชยศรี และกิจกรรมทำบุญในวันสงกรานต์ มีการเจริญพระพุทธมนต์ ทำบุญตักบาตร บายศรีพระพุทธรูปและพระสงฆ์ สรงน้ำพระพุทธรูป และการสักการะปูชนียสถานภายในวัดคือ สิมหรือพระอุโบสถอายุ100 กว่าปี ลักษณะเป็นสิมแบบพื้นบ้านอีสานที่มีจิตรกรรมฝาผนัง บอกเล่าเรื่องราวทางพระพุทธศาสนา วัฒนธรรม ประเพณี วิถีชีวิตของชาวอีสาน และวรรณกรรมพื้นเมืองเรื่องสังสินไซ และในวันที่ 13 เมษายน 2566 เป็นวันที่เริ่มต้นประเพณีสงกรานต์ ในวันนี้จะมีการจัดพิธีเสียเคราะห์ หรือการสะเดาะเคราะห์แบบโบราณอีสาน ซึ่งเป็นประเพณีสำคัญของชาวบ้านสาวัตถี โดยบรรยากาศในงานจะมีการจัดการการแสดงหมอลำพื้นบ้าน การแสดงหมอลำ 2,000 ปี และการแสดงหมอลำหุ่นเชิดสินไซน้อย100 ปี ด้านนายเสกสรรศรีไพรวัน ผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานขอนแก่นเปิดเผยว่า
ครับสวัสดีครับ ทาง จังหวัดขอนแก่นนะครับปีนี้ก็มีความพิเศษอย่างยิ่งนะครับหลังจากเหตุการณ์โควิด -19 นะครับคลี่คลายแล้วก็ ผู้คนนะครับก็ออกมาใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกตินะครับการจัดกิจกรรมสงกรานต์เป็นกิจกรรมที่กระตุ้นนะฮะให้เกิดเรื่องของเม็ดเงินในเศรษฐกิจนะครับในพื้นที่นะครับสร้างรายได้นะฮะแล้วก็ปีนี้ก็คาดว่า รายได้หมุนเวียนนะครับจากกิจกรรม งานสงกรานต์นะครับที่จังหวัดขอนแก่นนะครับโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 8 จนถึงวันที่ 16 นะครับหลายพื้นที่นะครับมีการจัดงานด้วยกันหลายแห่งเช่นกันนะครับกิจกรรมจะทำให้เม็ดเงินหมุนเวียนมากกว่า 5,000 ล้านนะครับบาทนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ปีนี้นะครับที่จังหวัดขอนแก่นนะครับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็อยากเรียนเชิญชวนนะครับมาชื่นชมนะครับกิจกรรม เทศกาลสงกรานต์ที่เป็นลักษณะของวิถีอีสานดั้งเดิมนะครับ โดยงานจัดที่วัดชัยศรีนะครับหมู่บ้านสาวัตถีนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ ในงานจะมีไฮไลท์วันที่ 13 ก็คือกิจกรรมการทำกระทงเสียเคราะห์แล้วก็มีพิธีกรรมการทำกระทงเสียเคราะห์นะครับ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่หาดูได้ยากนะครับ มีการร่วมมือร่วมใจนะครับกับผู้จัดงานนะครับ มีการ ร่วมแรงแข่งขันกับพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นชุมชนนะครับ ชาวบ้านสาวัตถีรวมทั้ง วัดชัยศรีนะครับ รวมทั้งบริษัททศภาคการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ร่วมกันจัดกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมในเชิงวัฒนธรรมนะครับ การจัดงานในเชิงวัฒนธรรมเป็นการจัดงานที่กระตุ้น แล้วก็สืบสานอนุรักษ์พิธีกรรมโบราณนะครับ หรือพิธีเสียเคราะห์นะครับที่วัดนะครับ จะมีเฉพาะวันที่ 13 เมษายนนะครับทุกปีนะครับ ปีนี้นะครับมีความพิเศษก็คือว่าเรานำเรื่องของการสาธิตนะครับ การทำกิจกรรมกระทงเสียเคราะห์นะครับ รวมทั้งการแสดง ของหมอลำสินไซนะครับของชุมชนสาวัตถีนะครับ มาเป็นไฮไลท์ในงานนะครับ ก็อยากเรียนประชาสัมพันธ์และเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเที่ยวเทศกาลงานสงกรานต์จังหวัดขอนแก่น มาชมงานที่วัดชัยศรีนะครับ งานจะมีตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 16 นะครับ เมษายน 2566 นะครับ แต่พิเศษอย่างยิ่งในวันที่ 13 เมษายน ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับไปจนถึงช่วงเย็นนะครับ จะมีการจัดงานที่เป็นการจัดพิธีกรรมพิธีลอยกระทงเสียเคราะห์นะครับ เป็นวิธีการที่จะทำการสะเดาะเคราะห์นะครับ ผู้ที่เข้ามาร่วมนะครับ นักท่องเที่ยวที่สนใจนะครับ ติดต่อการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ เพื่อลงทะเบียนล่วงหน้าหรือนะครับแจ้งมายังวัดชัยศรีนะครับ ทางผู้จัดนะครับจะเตรียมลักษณะของกระทงเสียเคราะห์ไว้ให้ท่านได้ร่วมกิจกรรมนะครับ กับทางวัดนะครับและทางชุมชนนะครับ ก็อยากเรียนเชิญชวนประชาสัมพันธ์ให้เดินทางมาเที่ยวชมนะครับสงกรานต์วิถีอีสานดั้งเดิมที่วัดชัยศรีวันที่ 13 นะครับ แล้วก็งานจะมี 13-16 เมษายน 2566 นะครับ สวัสดีครับ
เราต้อง อธิบายอย่างนี้ว่าเรื่องสงกรานต์เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อและความศรัทธา เพราะมันเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรม ความเป็นดั้งเดิมของวัดชัยศรีของหรือชุมชนสวัสถีก็คือความเชื่อและความศรัทธาที่มีความโดดเด่นเป็นอัตลักษณ์เป็น เอกลักษณ์เฉพาะ โดยเฉพาะเรื่องสงกรานต์เนี่ย เราได้ อาศัยความเชื่อความศรัทธาที่เราได้ปฏิบัติสืบทอดกันมาเช่นเรามีพิธีการเอาพระลงสงฆ์น้ำประจำปีการพิธีเสียเคราะห์หรือสะเดาะเคราะห์ ซึ่งที่อื่นก็ไม่มีที่จะมารวมกันทั้งชุมชน ตลอดจนการพิธีที่เรานำดอกไม้จากนอกหมู่บ้านมาเพื่อสักการะ พระพุทธรูปที่เราอัญเชิญลงเพื่อส่งน้ำอบน้ำหอมเหล่านี้เป็นต้น เพราะนั้นความโดดเด่นก็คือมันมีความเป็น ชุมชน ความเป็น วัดไชยศรีซึ่งเป็นอัตลักษณ์ที่มีความโดดเด่นมาก
อืมครับแล้วพิธีกรรมเสียเคราะห์ที่บอกว่า1ปีจะจัดเพียง1ครั้งนี่คือมีที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้างครับ
เจริญพรอย่างนี้ว่าในสมัยก่อนต้องบอกว่าที่วัดไชยศรีมันมีพระเถระรูปหนึ่งที่เป็นที่เคารพศรัทธา แล้วท่านก็ทำพิธีเสียเคราะห์ให้กับชาวบ้าน ที่มีความศรัทธาในชุมชนของเราซึ่งมันก็จะทำได้ตลอดเวลาที่จะทำแต่ว่าพอที่จะถึงวันสงกรานต์ซึ่งชุมชนเขาถือว่าเป็นวันปีใหม่ของชุมชนเนี่ยหรือของไทยเราเนี่ยก็ถือว่าทุกคนก็อยากจะทำพิธีเสียเคราะห์เพราะว่าเขาเชื่อว่ามันจะนำความเป็นสิริมงคล ความอยู่ดีมีสุขมาสู่ตนและครอบครัวและสัตว์เลี้ยงต่างๆด้วยเพราะนั้นในสมัยนั้นเราเข้าใจว่าพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านไม่สามารถที่จะไปทุก ครอบครัวได้ท่านก็เลยอาศัยในช่วงวันก่อนจะเข้าสงกรานต์ หรือวันเริ่มต้นวันสงกรานต์เป็นวันที่รวมชาวบ้านเข้ามาทำพิธีโดยเฉพาะที่สิมเพราะว่ามันก็จะพอดีกับที่ในวันนั้นเนี่ยเราจะมีพิธีอัญเชิญพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ในโบสถ์ในสิมเราลงมาเพื่อสักการะ ท่านก็เลยอาศัยในช่วงนั้นแหละสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันมันก็เลยกลายเป็นอัตลักษณ์ที่ชัดเจนมากของชุมชนสาวัตถีว่าทุกครัวเรือน เขาจะไม่ขาดว่าเขาต้องมาทำพิธีเสียเคราะห์หรือสะเดาะเคราะห์นี้
อืมแล้วมันมีความเชื่อยังไงครับในการที่เสียเคราะห์ในครั้งนี้ครับที่ทำ
คือคำว่าเสียเคราะห์ก็คือเสียก็คือนำออก เคราะห์ก็คือสิ่งไม่ดีก็คือนำสิ่งไม่ดีออกจาก ชีวิต ออกจากครอบครัวออกจากชุมชนนั่นเองเพราะว่าเรามาทำรวมกัน เพราะฉะนั้นในส่วนนี้มันเป็นความเชื่อที่บอกว่าเพื่อความเป็นสิริมงคลก็เหมือนวันปีใหม่ที่เขามีการปล่อยนกปล่อยปลาอันนี้ในวัดธรรมแต่วัดธรรมของเราคือการเสียเคราะห์คือการนำสิ่งไม่ดีเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนจะเข้าสู่ปีใหม่ ก็จะมีคติคล้ายๆกัน
ช่วยเล่าให้ฟังกระทง
ที่ทำขั้นตอนแรก
ครับ
เราก็ต้องมีกาบกล้วยนะครับสิมาทำกระทง ถ้ามีกาบกล้วยแล้วเราก็สิมีเหลาปากกล้วยไม้คัดของมันมากคือผมกำลังทำอยู่เดี๋ยวนี้
ครับ
อุปกรณ์ของมันก็สิครบ คันทานั้นเราก็สิมีแนวห้องพื้นนะครับ
อืม
ห้องพื้นแล้วก็สิตัดเอากาบกล้วยอีกคือกันครับ มาขันมันสิได้เก่าห้องแบบนั้น
อืม
แล้วเราก็สิมีนี่มาเสียบอัน
อ๋อ
เสียบ
ที่เสียบนี้มีรูปอะไรยังไงบ้างพ่ออยากให้พ่อพูดให้ฟังหน่อยครับ
มันก็คือ หลวงพ่อเพิ่นบอกนะครับอันนั้น
อืม
มันเกี่ยวกับ สัตว์สาวาสิ่งทุกอย่างที่เราใส่งานบาดนี้เราสิได้ระลึกถึงคุณของเขา
ครับ
เราก็ต้องเอานี่มาเพื่อเราสิได้ส่งเสียสะดอกเขาออกไปแล้วเราก็สิได้ เฮ็ดให้เขา บุญคุณของเขาที่เอามาเฮ็ดมานะครับ
อืม ครับ เพราะ
งัวควายสร้างมามันก็เป็นพาหนะของเฮา
ครับ
มันตายไปแล้วก็ต้องลึกถึงคุณพระคุณของมัน
ครับ
เฮาก็จึงได้เฮ็ดไปหา
ครับ ครับพ่อแล้ววันนี้อยากให้พ่อเว้าให้ฟังหน่อยว่าไอ้ที่ว่า ใส่หม้องกระทงเก้าช่องนี่มันมีอิหยังบ้างครับที่เราต้องเฮ็ดให้เขานี่เป็นกระทงอะครับ
กระทงเก้าช่องมันสิมี ช่องหนึ่งช่องหนึ่งสิมี หมาก นี่หมากเขาเอิ้นหมาก
ครับ
มันสิเก้าคำ
อืม
ยาเก้ากอกแล้วรวมแล้วทุกอย่างนี่สิมี81 เพราะว่าเก้าเก้าครับ
อืม อืม81
นี่ซุมสิเพิ่นเฮ็ดใส่ไว้นี่เป็นจอกเป็นหยังเนี่ย
ครับ
ต้องกับเก่า
ครับอืม แล้วบัดนี้นอกจากกระทงเก้าช่องแล้วอันนี้ ผ้าเขานี่แม่นนำแม่นบ่ครับ
แม่นครับอันนี้มันสิของใส่ของเครื่องสักการะบูชาของมันสิเอาไป ส่งอันนี้เพิ่นสิเข้ามาใส่ในนี้
อ๋อ
อันนี้คือเฮ็ดตัวอย่างให้เบิ่งค่ะว่าอยู่ในหั้นมีหยังแหน่
อ๋อตัวอย่าง อ๋อ
มีเชียงยิ้วของกินพริกเกลือเปียปลามีเมดเนี่ยข้าวดำข้าวแดงข้าวเหลืองข้าวขาวข้าวตอก
อ๋อครับอืมเรา เมนูข้าวที่ว่าเราเอาไปใส่นี่มันเป็นที่มาบ่หรือว่าเราอยากเอาอันนั้นใส่ก็ได้หรือว่าจั่งใดครับ
ที่จริงแล้วตามปกติมันสิมีมาแต่โบราณเลยครับเนี่ยของเฮาสิใส่เนี่ย
อืม
แต่กี้มัน สิมีมันคันถึงหน้านี่เขาเจ้าสิขึ้นไปก้นมันโคกพุ่นน่ะมาต้มซุมื้อบ่ใครมีมันแล้ว
มันมีในคำเสียเคราะห์มัน
มีในคำเสเคาะตัว
ทำข้าวแดงแกงสมแกงหวานข้าวขาว
อ๋อ
เขาแดงมันก็เขาเลี้ยงเขาขาวในหน้ามัน
ตุ้งซอตุ้งไส้มันจะพรรณนาไว้
ครับโอเค
แต่เราทำตามที่เขาบอกในคำ
อ๋อ
บูชา
โอเคพ่อครับเรา หนึ่งตอนหนึ่งกระทงนี่ใช้เวลาเฮ็ดโดนปานใดครับ
ถ้า มันก็
ว่ากระทง
คันทาเขาสิไปเอามาเนี่ยหาอุปกรณ์มาเฮ็ดเนี่ยจึงบ่ถึงชั่วโมงครับ
อืม
จะต้องไปหานี่ที่
ครับ
เราต้องไปหาต้นกล้วย
โอเค
แต่ว่าเราต้องไปหาต้นกล้วยมาเป็นอุปกรณ์คันบ่ซั่นก็เป็นมือ
ไม้ก็ต้อง
อืม
เตรียม
อา
เขาเตรียมไว้พร้อมแล้วคันเขาเตรียมไว้พร้อมที่เฮ็ดเนี่ยก็ประมาณ30นาที
โอเค
ก็แล้วครับ
โอเคครับ
30 นาที